เอาแต่ตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็ใส่ background เข้าไป
สวัสดีครับ ผม NeoES.GunZeeD นะครับ จากทีม Neolution E-Sport Point Blank นะครับ
นี่อะไร แม่งไฮไลท์มาก
วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเอ่อ Neolution E-Sport Academy นะครับ
แล้วมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ยฮาที่ผ่านอยู่คณะมันเดี๋ยวประชดคณะไว้คณะไม่งเหี้ย
ที่เราจะจัดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่ง
คือมัน
มีจุดประสงค์ว่าจะทำให้นักกีฬา
โปรแกรมทุกอย่างมันเปลี่ยนไงแล้วเราแบบเด็กรุ่นใหม่มา
เป็นนักกีฬา E-Sport
เด็กรุ่นใหม่มา มันไม่ดี
มืออาชีพนะครับ โดยซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับ เอส พี เอส นะครับ โดยมีผู้ฝึกสอนคือกูรูวูของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ถูกฝึกสอนจากกูรูวูนะครับ สิ่งที่ได้รับก็โอ้โหมีมากมายมหาศาล
อย่างโปรแกรมอ่ะ
ซึ่งมีทั้งโดนด่ามีทั้งโอ้เยอะแยะมากมายนะครับแต่สิ่งที่ผมได้รับคือความสำเร็จนะครับ
สอนรุ่นรุ่นใหม่ พอมันไม่ช้าไม่ได้งานนะคนที่สอน
แต่พื้นฐานเนี่ยที่
ทุกอย่างทุกอย่าง ยังไม่สอนโครงสร้างเขา
ได้รับจากกูรูเลยเนี่ยคือความรับผิดชอบ
ตอนสุดท้าย ที่สิสของรอบ
นะครับความเป็นผู้นำ
แล้วถามเรื่องโครงสร้างก็ไปสอน
การมีระเบียบวินัยนะครับ แล้วก็เรื่องตรงต่อเวลาเรื่องบริหารเวลาของตัวเองโห
อาจารย์อาจารย์ก็เขียน
ถ้าให้พูดตอนนี้ก็คงพูดไม่หมดนะฮะ แล้วอย่างที่สำคัญที่สุดคือ ทำให้ผมรู้จักคำว่า เอฟ พี เอส ที่แท้จริงนะฮะ ส่วน เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนหรือน้องๆคนไหนสนใจนะครับ ที่จะเข้ามาใน Academy นะครับ ต้องรีบสมัครแล้วนะครับ เพราะว่าคนสมัครกันเยอะมากนะฮะ ก็ติดตามได้ในเว็บแฟนเพจของ Neolution นะครับ แล้วก็มีเว็บ neolution esport dot com นะครับผม งั้นวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ